ก่อนพิการเกดก็เป็นผู้บริหารมาก่อนเป็นหัวหน้าแผนกมาก่อนเกดใช้คำว่าฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมันเจอกัน
คนไทย
สองคนเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์อีกคนนึงเป็นช่างเชื่อมอีกคนนึงเป็นช่าง ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆทำมากันเป็นปี มีน้องคนหนึ่งเข็นรถมาบอกเกดว่าพี่เกดครับผมไม่ชอบงานกระจกเลยก่อนผมพิการผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ มันไม่มีอะไรที่ถูกที่สุดมันไม่มีอะไรที่แย่ที่สุด มันไม่มีอะไรที่ สุดทาง คนพิการมันมีแค่3ข้อ รอ ขอ หวัง รอคนมาช่วย ขอเงินหน่อยหวังว่าจะดีขึ้นฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้นอนอยู่งั้นแหละคือเอาแต่น้ำเย็นเข้าลูบคนพิการเลยเป็นง่อยซ้ำซ้อนแล้วตอนนี้คนพิการโดนอวยนี่เกดโดนอวยจนเกดจะเป็นง่อยแล้ว4 ปีเกดไม่ลุกเพราะอะไรเพราะเกดโดนอวย ฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้นอนอยู่งั้นแหละถ้าคุณอยากได้คุณต้องลุกขึ้นใครจะไปป้อนคุณตลอดเวลาถ้าลุกขึ้นมาคุณจะได้มานั่งกับฉันตรงนี้คุณจะได้มาสัมภาษณ์ด้วยกันอย่างนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เกดอุตส่าห์เดินทางมาจากขอนแก่นเลยสดๆร้อนๆคือพี่เกดคือเป็นคนขอนแก่น
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ เป็นคนขอนแก่นโดยกำเนิดค่ะ
ตั้งแต่กำเนิดเลย
ใช่ค่ะ
จุดเปลี่ยนของชีวิตของพี่เกดที่ต้องมานั่งรถวีลแชร์ก่อนหน้านี้คือ
เป็นเคยทำงานเป็นหัวหน้าแผนกของบิ๊กซีมาก่อน
อ๋อ
ค่ะล่าสุดอยู่ก่อนพิการก็คือบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะในช่วงตอนนั้น
ก็เป็นหัวหน้าแผนกก็คือมีลูกน้องที่ต้อง เรามีแผนกต้องดูแลทั้งหมด4แผนกก็คือแผนกนาฬิกาปากกากล้องแล้วก็เครื่องเสียง
อ
ดูแลลูกืน้องนะคะแล้วก็แจกจ่ายงานก็เป็นหัวหน้าธรรมดานะคะเป็นคนโอนงานแล้วก็ปรับเงินเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ม อืม
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็โดนรถชนเราขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วทีนี้ก็มีรถมาชนข้างหลัง มันเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนคนมากระชากผมอันนั้นรู้สึกแค่นั้นจริงๆสุดท้ายแล้วก็มาฟื้นตัวอีกทีหนึ่งก็คืออยู่โรงพยาบาลก็คือเราฟื้นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราลุกไม่ได้ปกติคนเรา ถ้านอนตื่นมาทุกคนก็ต้องอยากลุกถูกต้องไหมคะแต่ทำไมเราชาไปข้างล่างชาไปหมดทั้งตัวเลยแต่ว่า
อืม
ขยับได้แต่แขนแต่เราไม่เจ็บไม่รู้สึกเจ็บไม่เจ็บเลยสักครั้งไม่รู้สึกเจ็บเลยหลังจากนั้นมาก็คือ พิการเลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ข้างล่าง เป็น T7 T8 ซึ่งมันโดนตัดโดยสิ้นเชิงแล้วก็ หนักเบาก็ไม่ทราบปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นคุณหมอไม่ได้บอกว่าพิการ
อืม
คุณหมอบอกว่ามันเป็นอาการเบื้องต้นของคนโดนรถชนมันจะชา ไปกายภาพไปรักษาดูแลตัวเองดีๆแล้วก็จะดีขึ้นเอง
อ๋อ อ๋อ
อาจจะเป็นกำลังใจหรืออาจจะเป็นคำพูดของหมอหรืออะไรก็ไม่รู้แต่เราได้ยินแค่นั้นจริงๆเราก็กลับไปตามที่คุณหมอบอกไปหาหมอบ้างไปรักษาตัวบ้างตามที่ต่างๆที่ว่าดีเราก็ไป
อ๋อ แต่ว่าด้วยความที่พี่เกดระหว่างทางที่รักษาจากโรงพยาบาล เริ่มต้นไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านเนอะกลับไปที่ขอนแก่นระหว่างนั้นเป็นเดือนไหมเราก็ยังไม่รู้อีกว่าเราเป็นคนพิการ
ค่ะ รู้ค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ ปีแรกเราก็เริ่มจะรู้แล้วแหละว่าเราไม่สามารถที่จะเดินได้คือเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่เราไม่ได้ไปฟันธงกับหมอถามว่าคุณหมอหนูจะพิการไหมไม่เคยถาม
อืม อ๋ออ๋อ
มีแต่คุณหมอถามว่าทานยาตามหมอบอกหรือยังคะกายภาพตามเต็มคอร์สไหมแล้วกินอาหารตามหลัก5หมู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะตามภาษาแพทย์แหละแต่ไม่มีหมอคนใดมาฟันธงเลยว่า
อ๋อ
เราจะ พิการ
ใช้ระยะเวลาในการรักษาตัว ประมาณเท่าไหร่ถึงกลับมาอยู่ที่บ้าน
ประมาณอยู่ที่นี่เดือนหนึ่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเดือนหนึ่งโรงพยาบาลศูนย์ประมาณเกือบ2เดือนเสร็จแล้วก็ไปพักฟื้นที่บ้านแล้วก็ไปๆมาโรงพยาบาลตลอดเวลา
อื
ตามหมอนัด
ม
ที่มาออกมาเรียกนะ
เป็นปี
เป็นปี
ช่วงปีนั้นคือปีที่แบบเดินเข้าออกโรงพยาบาลตลอด
ใช่ ใช่ปีแรกนี่คือปีเข้าออกโรงพยาบาลไม่รัฐบาลก็เอกชน บางทีเราก็มองว่านู่นนี่นั่นไปโรงนี้ดีกว่านี่ก็ดีกว่าเป็นปีหนึ่งที่แบบ
อืม
พี่รู้สึกว่าพี่เหมือนกระดาษใครยกไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยไม่มีความคิดอะไรเป็นร่องรอยเป็นบอกไม่ถูก
ตลอด4 ปี หาคำตอบยังไง
หาคำตอบยังไงพี่ไม่ได้หาคำตอบพี่ก็อยู่ใช้ชีวิตตามปกติ
หมายถึงว่าที่ไม่หาคำตอบเพราะว่าคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้
พี่คิดว่าพี่ไม่สามารถแม้กระทั่งขึ้นรถเข็นเองได้เลยแรกๆเพราะว่าพี่เจ็บ หลังมากแล้วก็ต้องใส่เสื้อเกราะเวลาลุกกินข้าวก็ต้องใส่เสื้อเกราะปีแรกนะแล้วพี่ก็คิดว่า
อืม อืม
<tsk> แล้วมันจะไปยังไงต่อ หาคำตอบไม่ได้ จนปีที่4ที่พี่มาเจอคำตอบที่พี่มาเจอโฆษณาตัวหนึ่งอันนี้พี่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าพี่ไม่เจอโฆษณาตัวนี้พี่ก็ไม่ฟื้นตัวมาถึงขนาดนี้
เขาว่าอะไรคะ
เขาว่าโฆษณานี้เป็นโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งเนาะเราจะไม่บอกยี่ห้อเนาะ มันเหมือนกับอยู่ในเธคในผับอันนั้นนะในโฆษณานะคะก็มีเพื่อนนั่งกินอยู่4คน แล้วก็ดิ้นๆเต้นๆกันประตูผับก็เปิดแล้วสมมติเป็นคุณอุ๋ยเนาะคุณอุ๋ยก็เดินไปรับเพื่อนแล้วก็ไปกอดคอ เฮ้ยกูรอมึงอยู่พอดีในโฆษณานะแต่ก่อนพูดกูเพิ่งได้ไม่เป็นไร
อืม
แล้วทีนี้ เพื่อนที่มาใหม่ก็เลยมามองที่โต๊ะ เห็นตั้งอยู่ขวดหนึ่งซึ่ง มันหมดไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ไอ้เพื่อนที่มาใหม่ก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงกินไปหมดตั้งครึ่ง คุณอุ๋ยก็เลยตบไหล่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงมองโลกในแง่ดีหน่อยสิเพื่อน มันเหลือตั้งครึ่งเฮ้ยมันเหลือตั้งครึ่งเชื่อไหมคุณอุ๋ยว่าเกดนอนดูเพดานอยู่เกดอารัมภบทคำนี้อยู่คนเดียวมา
อืม
อันนี้ไม่ได้นับนะคิดว่าเกิน10คำ
ทำไมอ่ะพี่เกด
ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้ว่าเฮ้ย
มันไป อิมแพคอะไรในความรู้สึก
มันเหลือตั้งครึ่งไง ทำไมคิดว่ามันหมดไปทั้งครึ่งล่ะ คิดว่าถ้ามันเหลือตั้งครึ่งมันเหลือตั้งครึ่งเฮ้ยมันเหลือตั้งครึ่ง
มันกลับมา reflect กับตัวเรายังไง
มันกลับมา reflect เลยว่าเฮ้ยกูต้องใช้ประโยชน์จากอีกครึ่งนึงให้มันดีที่สุดสิ ทำไมเราต้องมานอนสังกะตายอยู่อย่างนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเรามามองแล้วบางคนที่เราเห็นคนพิการในทีวีอะไรก็แล้วแต่บางคนแย่กว่าเราอีกเพราะว่าพิการสมอง
อื
ถ้าพิการสมองเราทำอะไรไม่ได้แต่เป็นเราแค่พิการ
ม
ช่วงนี้เราแค่เดินไม่ได้เพราะทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยขาบางคนไม่ต้องใช้ขาทำงานก็ได้แค่นั่งรถไปถ้าไปที่ออฟฟิศก็นั่งทำงานได้
อืม อืม
ถูกต้องไหมคะเกดคิดว่ามันต้องใช้สมองเสร็จแล้วเกดก็หลังจากนั้นมาเกดก็ลุกขึ้นมาครั้งแรกลุกมาทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรคะ
ขึ้นรถวีลแชร์เอง
พยายาม
พยายามอยู่คนเดียว4 ปีไม่เคยขึ้นรถวีลแชร์เอง แล้วก็4 ปีไม่เคยอาบน้ำเอง4
อืม
ปีไม่เคยตักน้ำกินเอง
อ
พี่ก็ลุกทำเอืง
ม
ก็ทำได้ สุดท้ายก็โทรหาเพื่อนว่าเฮ้ยฉันโดนรถฉันเนี่ย4 ปีอะ ฉันมีเงินเหลือเท่านี้ฉันทำอะไรได้ ก็มีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยเพื่อนก็ว่าเฮ้ยไปทำอันนี้สิมันออกมาทำครีมหน้าขาวอันนี้มาทำนู่นทำนี่พี่ก็ไปลงทุนกับเขา ทำมาเรื่อยๆ ทำมาพี่โดนรถชนปี41พี่ฟื้นตัวปี45
อืม4 ปี
4 ปีพี่ทำธุรกิจบริเวณแชร์ตั้งแต่ปี45จนถึงพ.ศ.
อืม
2555อาชีพแรกๆก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็พอดีไปเจอเพื่อนทำงานกระจกพ่นทรายเขาเลยมาสอนให้
อืมก็เป็นอะไรอะคะกระจกพ่นทรายมันคือ
งาน เป็นงานกัดกระจกภาพมังกร
อ๋ออา
ภาพครุฑภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายอยู่ดีๆทำมากันเป็นปี มีน้องคนหนึ่งเข็นรถมาบอกเกดว่าพี่เกดครับผมไม่ชอบงานกระจกเลยก่อนผมพิการผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ อาชีพแรกๆก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็พอดีไปเจอเพื่อนทำงานกระจกพ่นทรายเขาเลยมาสอนให้
อืมก็เป็นอะไรอะคะกระจกพ่นทรายมันคือ
งาน เป็นงานกัดกระจกภาพมังกร
อ๋ออา
ภาพครุฑภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายอยู่ดีๆทำมากันเป็นปี มีน้องคนหนึ่งเข็นรถมาบอกเกดว่าพี่เกดครับผมไม่ชอบงานกระจกเลยก่อนผมพิการผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ
อื
โอ้โหเราได้ยินแล้วเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาถูกทางเว้ยเฮ้ยเพราะว่าคนคนหนึ่งเดินมาบอกหัวหน้าได้ว่า
ม
ทำอะไรได้ทำอะไรเป็นอยากทำอะไรเนี่ย
อืม
มันต้องเกิดจากอะไรเกิดจากความ ศรัทธาในตนเอง
อื
เห็นแล้วเฮ้ยเกดมาถูกทาง
ม ระหว่างทางที่ทำงานมาอยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะในเรื่องของเขาเรียกอะไรสิทธิ์ต่างๆ
ค่ะ ใช่
เข้าถึงไหมคะตอนนั้น
พี่ไม่รู้จักด้วยซ้ำพี่ไม่รู้จักพม.พี่ไม่รู้จักพก.พี่ไม่รู้จักอะไรเลยพี่ไม่รู้จักเลยพี่รู้แต่ว่าพี่เป็นคนพิการคนหนึ่งที่อยู่บ้าน
แล้วตอนนั้นทำบัตรคนพิการหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะทำแล้ว
มีใครแนะนำตอน
มีใครแนะนำ
อุบัติเหตุใหม่ๆ
รู้พี่จำไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะเป็นหมอทางโรงพยาบาลหมอทางโรงพยาบาลมั้งเพราะว่า
อ๋อ ก็ทำให้เลย
พี่ไม่รู้จักหรอกว่ามีบัตรคนพิการแล้วมีสิทธิอะไรเพราะเราไม่เคยเป็นคนพิการแล้วเราก็ไม่เคยอยู่ในวงการคนพิการแล้วเราก็ไม่รู้
อืม
พอเราไปรักษาตัวคุณหมอบอกว่าต้องทำบัตรพิการนะก็ทำสิ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้สิทธิประโยชน์อะไรจากบัตร
ก็ไม่รู้ทำอะไร ใช่ก็เหมือนเราอายุ15ต้องทำบัตรประชาชนก็ทำสิ
อา เพราะว่าพี่เกดบอกว่าอ่ะพอเริ่มฟื้นตัวก็เริ่มมาประกอบอาชีพด้วยตัวเองโดยใช้เงินทุนที่เหลือ
ใช่ค่ะก็ทำธุรกิจบนรถวีลแชร์ก็คือเรามีหน้าที่คุยโทรศัพท์ต่อรองสินค้าแล้วก็ทำบัญชีแล้วก็สั่งสินค้าแล้วก็ส่งให้เพื่อนส่งทางเมลแต่ก่อนจะไม่มี
อันนี้คือเพื่อนเพื่อนคอยแนะนำ
เพื่อน ใช่ค่ะเพื่อนคอยแนะนำแล้วก็ไปมาหาสู่กันคุยกันแล้วก็คุยโทรศัพท์แต่ก่อนโนเกียรุ่นยาวขนาดนี้ก็คุยกันแล้วก็พี่ก็ทำเอกสารแล้วก็ส่งเมลแล้วมาจุดเปลี่ยนที่3ของพี่ก็คือปีพ.ศ.
อืม อา
2555เพราะว่ามันจะมีทางโรงพยาบาลอุบลรัตน์เขาจะมีนักกายภาพออกมาใกล้บ้านใกล้ใจเขาก็เลยออกมาหาพี่ออกมาเหมือนกับว่านักกายภาพมาหาชุมชนอะไรประมาณนี้
อื
เขาก็เลยมาหาพี่มาเจอพี่มาคุยกัน
ม เขาเคยรู้จักมาก่อนไหมคะ
ไม่เขาก็มี list เขาเป็นคนโรงพยาบาลเขารู้ว่าคนพิการอยู่หมู่บ้านไหนพิการอะไรอะไรประมาณนี้
อ๋อ อา อาอยู่ในชุมชนไหนบ้าง
ใช่ค่ะเหมือนกับมาให้กำลังใจเขาก็เลยชวนพี่ไปเข้ากลุ่ม
กลุ่มนั้นคือกลุ่ม
คนพิการอำเภออุบลรัตน์
อืม อืม
พี่ก็ไปเพราะว่าไม่คิดว่าไปเพราะว่าอยากทำกลุ่มไปเพราะว่าอยากทำอาชีพเขาชวนก็ไปอยู่บนบ้าน
เป็นคนใจง่ายเนาะ
นั้นใจง่ายมาก <chuckles>
หมอบอกให้ทำบัตรก็ทำ
นี่ไงคุณเนี่ยก็คุณแอนก็เชิญมาก็มานี่ไง
<chuckles> อ๋อนี่เอง <chuckles>
ใจง่าย <chuckles> ค่ะเขาบอกว่าไปเข้ากลุ่มไหมอ่ะไปก็ไป
ตอนนั้นยังไม่เคยรู้จักคนพิการส่วนมาก
ไม่ในหมู่บ้านตัวเองก็ยังไม่รู้จักหมดทุกคนหรอกคนพิการเพราะว่าพี่ก็อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนพอไปเสร็จแล้วก็เห็นคนพิการในห้องเนี่ยประมาณ60คน
เป็นผู้ป่วยหรือว่าเป็
เป็นผู้ป่วยเป็นคนพิการในอำเภออุบลรัตน์
นผู้ อ๋อหมายถึงว่าอาจจะเป็นเหมือนทางพี่ที่แบบเชิญมาหรือว่าอยู่ที่นั่นเลย
ตอนนั้นพี่ยังไม่มีบทบาทอะไรก็ไปในฐานะของคนพิการคนหนึ่งคุณหมอเชิญไปเข้ากลุ่มแต่เข้ากลุ่มมาทำอะไรพี่ยังไม่รู้แต่ว่าพี่ไปพี่เห็นคนพิการที่เป็นเพื่อนคนพิการ60คนเป็นคนพิการมันมี7ประเภทเนาะ
หมายถึงว่า7ประเภทความพิการนี้ก็คือณวันนั้นที่60คนนี่คือ7 ประเภทเลยอืม
ทุกประเภท ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ เราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณหมอเชิญมาทำอะไรพอสุดท้ายแล้ว2เดือนก็ให้มาประชุมอีกก็ไปอีกทีเนี้ยมันก็เหลือเพื่อนคนพิการของพี่จาก60คนที่ว่าพี่โอ้ยทำไมเยอะจังเหลือครึ่งนึงเหลือประมาณ30หรือไม่ถึงด้วยซ้ำ
อืม
พี่ก็บอกว่าทำไมคนพิการมันน้อยลงแต่ไม่เป็นไรคนขาขาดก็ยังมีคนใส่นั่งวีลแชร์ใส่สายฉี่เหมือนพี่ก็ยังมีอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไปต่อได้พอครั้งที่3เฮ้ยทำไมมันเหลือไม่กี่คนมาเหลือ 7-8 คนไม่ถึง10
อืม
พี่ก็เลยว่ามันไม่ใช่อะทุกคุณหมอมาทุกครั้งจะพูดแต่เรื่อง อาหารการกินดูแลสุขภาพออกกำลังกายซึ่งมันไม่เป็นรูปธรรม
ดูแล
มันเป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้
มันไกลตัว
ไกลตัว
สิ่งที่คนต้องการคนพิการต้องการคือ
ใช่
อาชีพ
อาชีพมันไม่ใช่พี่ไม่ได้คิดว่าเรื่องอาชีพแต่พี่ว่ามันไม่มีจุดยืนมันไม่มีอะไรที่จับจุดได้เลยเช่นมันไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มได้มันไม่เป็นรูปธรรมเกดก็เลยบอกว่าถ้างั้นเรามาทำออมทรัพย์คนพิการก่อนไหมเริ่มต้น
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มันเป็นโครงการของโรงพยาบาลชวนคนพิการมาพูดคุยในเรื่องของสุขภาพอาหาร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนพิการก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เขา
ใช่ค่ะ
เลยลดจำนวนลงทุกๆครั้ง
ใช่ค่ะคือ
และพอครั้งต่อไปพี่เกดก็เลยมองเห็น ช่องว่างตรงนี้ว่าจริงๆมันคือต้องหาอะไรบางอย่าง
ใช่ ใช่
นั่นก็คือในเรื่องของการออมทรัพย์
ที่สัก ใช่ค่ะพี่ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ปลายปี นะคะประมาณเดือนพฤศจิกายนวันที่23
อื
พี่จำได้ทำมาแล้วก็ทีเนี้ย
ม
นับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ทำมาเกือบ12ปี
อื
มีคนพิการ
ม
ในอำเภอนะทั้งอำเภออุบลรัตน์นะคะ ทั้งหมดมีสมาชิกอยู่319คน
โอ้
มีเงินหมุนเวียนอยู่ 800,000 กว่าบาท อันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นเกี่ยวกับคนพิการไว้ใจคนพิการแล้วก็ดูแลคนพิการ
อา เงินเป็นเงินลักษณะไหนออม
ออมค่ะออมต่อเดือน
เป็นรายเดือน
รายเดือนบางคนก็10 บาทบางคน20 บาทบางคนก็100บางคนก็ 200
ผลตอบแทนคืออะไรอะคะ
ผลตอบแทนคือดอกเบี้ย เรามีดอกเบี้ยให้เขาจะกู้ยืมเรามีสิทธิ์ให้กู้ยืมได้
อืม
ไม่เกิน 25,000 บาทต่อคน
อื
ประกอบอาชีพแล้วแต่ใครเลยค่ะว่าเขาจะทำอะไร
ม หมายถึงว่าเงินก้อนเนี้ย ใครก็มา กู้ได้
ใช่ค่ะขอให้เป็นสมาชิกแล้ว
ค่ะแต่ต้องเป็นคนพิการด้วยไหมคะเป็นใครก็ได้
ต้องเป็นคนพิการเท่านั้น
อา
ต้องเป็นคนพิการแล้วตอนหลังมาเราประชุมให้เป็นผู้ดูแลก็สามารถ
อา
มาฝากหุ้นได้ จริงๆแล้วคนพิการไม่ได้ขาดโอกาสคุณอุ๋ยก็ทราบแต่พอเราพิการทุกคนจะยัดเยียดคำว่าขาดโอกาสให้แต่จริงๆแล้วเขาขาดเพื่อนพอขาดเพื่อนก็ขาดอะไรต่อมาก็คือขาดความมั่นใจ
อืม อืม อืม
ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดความศรัทธาในตัวเอง
อืม
ถูกต้องไหมคะอันนี้คือสิ่งที่คนพิการขาดทีเนี้ยถ้าการขาดอย่างเงี้ย อะไรจะมาเติมเต็มได้ในความคิดของเกดนะอันนี้เกดคิดคนเดียว ต้องมีเพื่อนก่อนถ้าเรามีเพื่อนเราจะมีความคิด เราจะมีการพูดคุยเรากล้าแสดงออกกล้านำเสนอ
อืม
ทีนี้เกดก็ที่กลุ่มคนพิการที่เกดไปเข้าน่ะ
อือฮึ
เกดก็มีความหลากหลายเนาะแต่เกดไม่สามารถเข้าใจความพิการทุกระดับได้แต่เกดจะไปเข้าใจคนพิการที่นั่งวีลแชร์อย่างเราก็เลยเข้ามาอยู่ด้วยแล้วก็เริ่มทำอาชีพกัน
ค่ะ
อาชีพแรกๆก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็พอดีไปเจอเพื่อนทำงานกระจกพ่นทรายเขาเลยมาสอนให้
อืมก็เป็นอะไรอะคะกระจกพ่นทรายมันคือ
งาน เป็นงานกัดกระจกภาพมังกร
อ๋ออาๆๆอา
ภาพครุฑภาพอะไรอย่างเงี้ยที่เราแกะแล้วเราลงสี แล้วก็ทำกับน้องๆแล้วสุดท้ายอยู่ดีๆทำมากันเป็นปี มีน้องคนหนึ่งเข็นรถมาบอกเกดว่าพี่เกดครับผมไม่ชอบงานกระจกเลยก่อนผมพิการผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ
อื
โอ้โหเราได้ยินแล้วเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาถูกทางเว้ยเฮ้ย
ม
ถูกทางยังไง เพราะว่าคนคนหนึ่งที่สามารถเดินมาบอกผู้นำได้ เดินมาบอกหัวหน้าได้ว่า ทำอะไรได้ทำอะไรเป็นอยากทำอะไรเนี่ย
อืม
มันต้องเกิดจากอะไรเกิดจากความ ศรัทธาในตนเอง
อื
เกดแล้วเฮ้ยเกดมาถูกทาง
ม อืม
เกดก็บอกว่าอุปกรณ์มีอะไรจดมาเกดก็ไปหาซื้อให้
อืม
ทำมาตลอดโดยเราไม่คิดหรอกว่ามันจะดีเนื่องจากว่าด้วยกายภาพแรกๆมันไม่สวยหรอกเราก็ลองผิดลองถูก
อื
เกดทำมาถึงปี 60เกดถึงมารู้จักพม.พก.ซึ่งเกดก็ใช้เงินเกดก็ทำกับเด็กๆไป
ม พอมาปี60เนอะ
60ก็รู้จักมาตรา
เริ่ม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 รู้จักแหละว่ามันมีสวัสดิการรัฐในเรื่องของการ
เริ่ม มาตรา35
จ้างงาน
ใช่ค่ะใช่ได้มาตรา35ปี60 ได้มา13สิทธิ์ได้เงินมา 1,200,000 1,200,000พี่ก็มาทำโรงงาน
เอ อ อื ม อืม
คือเอาแต่น้ำเย็นเข้าลูบคนพิการเลยเป็นง่อยซ้ำซ้อนแล้วตอนเนี้ยคนพิการโดนอวยนี่เกดโดนอวยจนเกดจะเป็นง่อยแล้ว4 ปีเกดไม่ลุกเพราะอะไรเพราะเกดโดนอวย ฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้คุณนอนอยู่งั้นแหละถ้าคุณอยากได้คุณต้องลุกขึ้นใครจะไปป้อนคุณตลอดเวลา คนพิการมันมีแค่3ข้อ รอ ขอ หวัง รอคนมาช่วย ขอเงินหน่อยหวังว่าจะดีขึ้นฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้คุณนอนอยู่งั้นแหละคือเอาแต่น้ำเย็นเข้าลูบคนพิการเลยเป็นง่อยซ้ำซ้อนแล้วตอนเนี้ยคนพิการโดนอวยนี่เกดโดนอวยจนเกดจะเป็นง่อยแล้ว4 ปีเกดไม่ลุกเพราะอะไรเพราะเกดโดนอวย ฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้คุณนอนอยู่งั้นแหละถ้าคุณอยากได้คุณต้องลุกขึ้นใครจะไปป้อนคุณตลอดเวลาถ้าลุกขึ้นมาคุณจะได้มานั่งกับฉันตรงนี้คุณจะได้มาสัมภาษณ์ด้วยกันอย่างนี้
จากที่เราเปลี่ยนจากทำกระจกเนอะที่ความเชี่ยวชาญทีเนี้ยก็จะมีในเรื่องของการทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆองค์ความรู้ต่างๆนี่มาจากไหนอะ
ค่ะ ค่ะ องค์ความรู้ต่างๆมาจาก เกดโชคดีนิดนึงก็คือคนพิการของเกดอะส่วนมากเขาเป็นช่างมาก่อน2คนเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์อีกคนนึงเป็นช่างเชื่อมอีกคนนึงเป็นช่าง ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก่อนพิการเกดก็เป็นผู้บริหารมาก่อนเป็นหัวหน้าแผนกมาก่อนเกดใช้คำว่าฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาเจอกัน
คนไทย
ใช่มันก็เลยแบบทำไมเขาส่งให้มาได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้
เออ อา
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเกดไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่องค์ความรู้ก็มีจาก ฝึกอบรมบ้างเขาก็เห็นเราทำงานจริงเขาก็ส่งผู้รู้หรือกูรูมาสอนเราเราก็ได้ความองค์ความรู้ทักษะใหม่ๆมา
อืม อืม กำลังนึกถึงเส้นทางของพี่เกดที่ พอช่วงเวลาที่พอไม่ค่อยได้รู้เรื่องสิทธิ์เหมือนที่พี่เกดบอกว่าเหมือนชาวบ้านก็ใช้ชีวิตไปวันๆพอวันหนึ่งได้เข้าถึงสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงชีวิตไป
เปลี่ยนแปลงชีวิตไปยังไงเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่เปลี่ยนแปลงชีวิตเกดนะเกดว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของ
มากขนาดไหน
คนพิการในชนบทเกดซึ่งแต่ก่อนชาวบ้านก็ไม่รู้พอเกดรู้เกดก็ขยายเครือข่าย ไปให้กับเพื่อนๆคนพิการ
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าส่งต่อให้ใน
ใช่
เพื่อนๆคนพิการอื่นๆเขาได้รับรู้แล้วเขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าต้องคนพิการที่พร้อมนะคะ
อืม
คือมันก็เหมือนคนเดินได้ล่ะคนเดินได้บางคนก็พร้อมบางคนก็ไม่พร้อมบางคนก็นอนกินที่บ้าน
อืม
คนพิการก็เช่นกันไม่ใช่ว่าเขานอนอยู่อย่างเงี้ยอ๋อฉันเอามาตรา 35ไปให้
อืม อาไปแงะมันก็ไม่ได้อืม
คืออะไรอ่ะ คืออะไรก็ต้องคนที่สมควรจะได้ด้วย
อืม
ถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้วคนพิการก็ต้อง พร้อมที่จะรับไม่ใช่นอนอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรจะได้
อืมถ้าให้ย้อนกลับไปมองพี่เกด เมื่อตอนที่นอนอยู่กับที่เนาะ 3-4 ปี
อือฮึ
วันนี้ถ้าเกิดกลับไปบอกพี่เกดคนนั้นอยากบอกอะไรเขา
แกมาถูกทางแล้ว แกทำถูกแล้ว และแกก็ทำต่อไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ถูกที่สุดมันไม่มีอะไรที่แย่ที่สุด มันไม่มีอะไรที่ สุดทางเกดคิดว่าถ้าคนเราพยายามแล้วทำทุกอย่างตามวิถีของตัวเองนะไม่ใช่ไปเลียนลอกเลียนแบบใครเฮ้ยคนนี้เก่งเฟอร์นิเจอร์กูต้องทำเฟอร์นิเจอร์กับมึงทำทุกวันให้ดีที่สุดอ่ะ มันก็เป็นคำพูดที่ทั่วไปแต่ว่าเกดทำทุกวันที่เกด ว่าให้มันดีอ่ะนิสัยเกดคิดเป็นแบบคนที่แบบลักษณะที่ว่า ถ้าทำงานทุกอย่างมีปัญหา
อืม
ถ้าทำแล้วก็ต้องแก้ถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้แพ้ก็คัดออก หมายความว่าทำแก้ถึงที่สุดแล้วถ้ามันไม่ไหวกับมันจริงๆก็คือตัดมันออก มีปัญหาแก้แพ้คัดออก เราถึงจะไปต่อได้ไม่ใช่ว่าจมปักอยู่กับเดิมเหมือนเราเนี่ยมีปัญหาที่เราพิการเราแก้มันแล้วไม่แก้ไม่ได้ ก็แพ้คัดออกเสียความรู้สึกนั้นไปแล้วก็เดินต่อ
อืม
ประมาณนั้นอันนี้คือเกดคิด
อืม
เนาะเกดคิดว่าเกดจะบอกเกดที่นอนติดเตียงว่าเฮ้ยทำไมมึงลุกขึ้นช้าจังทำไมมึงไม่ลุกขึ้นไวเหมือนคุณอุ๋ย แต่ลุกขึ้น4 ปีก็ยังลุกขึ้นได้
ก็ยังลุกอืมอืม
กี่ปีก็ลุกขึ้นได้ ถึงคุณจะนอนอยู่15 ปีอย่างนี้20 ปีคุณก็ลุกขึ้นได้ ใช่ไหมคะคุณอุ๋ย2
อืม
เดือนคุณอุ๋ยลุกขึ้นเกด4 ปีก็ลุกขึ้นเพื่อนเกดคนหนึ่ง15 ปีนอนติดเตียงยังลุกขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็ทำงานมันไม่มีคำว่าสาย
อืม
ค่ะก็ประมาณนั้น
แล้วสุดท้ายถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เขา ก็ยังนอนอยู่ด้วยความกลัวในการที่จะก้าวออกมา พี่เกดอยากบอกอะไรเขา
บอกว่ามึงนอนอย่างนั้นแหละ
ให้กำลังใจหน่อย
ไม่เกดจะเป็นคนอย่างนี้คือเอาแต่น้ำเย็นเข้าลูบคนพิการเลยเป็นง่อยซ้ำซ้อนแล้วตอนเนี้ยคนพิการโดนอวยนี่เกดโดนอวยจนเกดจะเป็นง่อยแล้ว4 ปีเกดไม่ลุกเพราะอะไรเพราะเกดโดนอวย
อืม
ฉะนั้นแล้ว คนพิการเนี่ยมี3ข้อเท่านั้นที่เกดทำงานคนพิการมา12 ปีแต่เกดพิการมา27 ปี คนพิการมันมีแค่3ข้อ รอ ขอ หวัง รอคนมาช่วย ขอเงินหน่อย หวังว่าจะดีขึ้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกดจะบอกคนที่นอนที่บ้านไม่ลุกขึ้นสู้คุณนอนอยู่งั้นแหละ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องลุกขึ้น ใครจะไปป้อนคุณตลอดเวลา ถ้าลุกขึ้นมาคุณจะได้มานั่งกับฉันตรงนี้ คุณจะได้มาสัมภาษณ์ด้วยกันอย่างนี้